น้อยกว่าได้เดี๋ยวนับให้ เปิดไข่ก่อน อุ้ยกดตึงๆเลยนะโอ้โห100 กว่าเลยเหรอ อุ้ยกด2 รอบ10 นาทีเลยเหรอ
เออ
ไม่เอาจัด อุ้ยไอ้เหี้ยมาตัวเลขเลย
โอ้โหเฮียอุ้ยแล้วคู่เลย
โคตรตึงเหี้ยกอดกันนกเลยเหรอบังดมเอาเกินจาน อีกตัวนึงนะอีกตัวนึง
โอ้ ย อะไรเนี่ยพี่กูถามมาเปิดฝั่งนี้ก่อนแล้วนะ
เอานกอีกตัวนึง โอ้โหแม่งออกตัวแรกแล้วแม่งเงียบเลย แม่งออกตัวแรกแล้วแม่งเงียบกริบ
อ้าวเหลือสามใบหน้าหวยน้อยดูดี
ความใบหน้าโคตรตึง ออกมา
อ่า
โหมังกร
เฮียนกยู นกปีกนกปีก
มังกรขยองเดช โอ้ยดมไม่เปิดตัวใหญ่ให้กูมั้งเลย ไอ้แค่นั้นอดอัปปาก้าแล้วไอ้สัตว์ได้โคตรน้อยดูดิ
เออ
กูได้ตัวเดียว
อุ้ยคิงคองมาว่ะ
ไอ้โดมได้อันปาก้าตัวเดียวอุ้ยกอซิลล่าตัวใหญ่ยังอาจารย์
ไอ้ฝั่งนู้นตัวใหญ่กว่าอีกของมึงอ่ะ
บ้ามึงดูจริงเนี่ยตัวเบิ่มเลย เอาเฮีย
อ้าวอะไรยังมองไม่เห็น
เอา เฮียอะไรวะ
เฮ้ยเหี้ยหมาตัวนี้ตัวเบลอเลย โอ้ดูหมาตัวนี้ดิ
ไอ้เฮีย ไหนหูย
เนี่ย
M ตัว M ไอ้โดม ไอ้โดมตัว M ไอ้โดม ไอ้โดมตัว M มาวันนี้แหละไอ้สัตว์ จริง ตัว M จริงไปดีไปดีนะบ้านนี้ กูว่า M มึงเล่นไหม นี่ไง M7 ไอ้โดมเฮ้ย โคตรเวอร์
ตกถ่ายสวยจำดิถ่ายสวยจำดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะบั๊กอะไรอ่ะ ติดไอ้โดม
โอ้ยไม่ติด
ติดเหรอ มึง M7 เท่าไหร่อ่ะ
ไอ้เหี้ย 1704
โอ้โห
ตัดไป20,000
ติดเดียวเอง
มึงว่าตัวไหนวะ
ตัวนี้แหละ
ไม่ใช่
เอ้า
ขอไอ้น้อยกว่าวะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่หรอ กอซิลล่า นี่ไงไอ้โดมกอซิลล่า
โอ้ย
M7 กูบอกแล้ว ก็กูบอกแล้วว่ามันตัวใหญ่ อะ เกิดครับก๊อต M7 กูว่าอยู่กูเห็นนะว่ามันใหญ่เว้ย
ก่อน M7
แล้วยูนิคอร์นเมื่อกี้เท่าไหร่
ยังมีคอนแม่งน้อยอ่ะตัวแต่โทนแม่งใหญ่จัดเลยตัวเนี้ย
เนี่ยเท่าไหร่
900,000
900,000อุ้ยใหญ่อยู่นะ เฮียเวอร์จัด
600,000แล้วดูตัวมึงดิ200,000
ตัวเริ่มต้นของกูอะ
อุ้ยนี่ 300,000
เฮียเกิดได้เป็นพันน่ะ 1,500ไอ้สัสต้องม้า
โอ ถึงโอ้
ถึงดีเฮีย M7 เดี๋ยวนะเว้ยเกือบติดท็อปอ่ะ บอกว่า1,100น่าจะได้วะ
อุ้ย ไอ้500,000
ดม1,100กูว่าได้
เฮ้ยอุ้ยเฮียตัวนี้ก็ใหญ่600,000โอ้มึงตึงเกิน